You hear me talking to you? นี่ชื่อเพลง Lucky Lucky ไง เพลง
นอนมาทำอะไรฮะ
มาให้อาหารนอน
ไหนดูหน่อย
งูค่ะ มาให้อาหารนอน
นอนอยู่ไหนเอ่ย
นี่นอนนี่อ้วนถ่ายรูปอ้วนถ่ายรูป
ถ่ายได้สิ
อ้วนถ่ายรูปให้หน่อย
ได้เลย ฮึบฮึบอุ๊อุ๊อุ๊ฮึบน้องขอโทษนะน้อง
อุ้ย
หุย ทำอะไรอยู่ฮะ
กำลังนั่งช้างค่ะ
ฮึบฮึบฮึบ
นอน
นอนดูนอนสิ
ขอโทษ
น้องขอเหยียบหน่อยนะ <laughs>
น้องช้าง ที่หมู่บ้านช้าง Pattaya แล้วเราก็กำลังจะลงน้ำกันนะคะ
ไปแล้ว ไปก่อนนะเอ้ย
อุ้ย อึ
อีช้าง
<laughs>
ไหนดูสิอีช้างลอยอยู่ โอ้ทำไมอีเหลืองจัง ปกตินึกว่าอีดำ
กินกล้วยปะ
เออสงสัย
อืม
กินหญ้า
อ๋อ กินหญ้า
กินหญ้าเหรอ
ไม่ใช่ อ้วนมาถ่ายวิดีโออ้วนถ่ายรูปสิ
ได้เลย